โอเค เรามาเตอร์ ไฮไฮ นี่วันนี้วันเกิดเกนชิน เกนชิน4 ปี แหม จัดหนักจัดเต็ม นี่เราอยู่ด้วยกันมา4 ปีแล้วเหรอวะเนี่ย ตายละ แบบว่า แหม เอาเป็นว่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม แน่นอนว่าวันนี้ นี่ไง ใช่ไหม เห็นตามนี้ก็ที่แน่คือ รูปน่ารักว่ะ <laughs> โอ้ยอยากเห็นลูมีนกับเอเธอร์อยู่ด้วยกันอย่างนี้จริงเลย ไม่ตายเถอะ อันนี้เป็นกิจกรรมบนเว็บไซต์ฉลองครบรอบ 4 ปีของ Genshin Impact ครับผม Genshin 4 ปีแล้ว ปรบมือ โอ้ยเกลือมา 4 ปีแล้วเหรอเนี่ย ตายละ กิจกรรมชื่อว่าจัดส่งด้วยใจจาก Teyvat ครับผม หรือก็คือจัดส่งด้วยใจจาก Teyvat นั่นเอง ช่วงเวลากิจกรรมอยู่ตั้งแต่วันที่ 27 กันยา ก็คือตั้งแต่ อันนี้วันที่อัดวันที่ 18 คือตั้งแต่เมื่อวาน จนถึงวันที่ 7 ตุลาครับผม แล้วเงื่อนไขการเข้าร่วมก็คือ แรงผจญภัยของคุณต้องเลเวล 10 ขึ้นไปนะจ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวจะบอกว่ามันไม่ได้แจกแค่เจมเว้ย มันแจกสูตรอาหารลิมิเต็ดด้วย เป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ป่ะ เราจะมารู้กันนี่แหละ นะ เนี่ย สูตรอาหารพิเศษ แล้วก็จะมีวอลเปเปอร์ มา อ้อ อย่าลืมล็อกอินให้เรียบร้อยนะจ๊ะ อันนี้ล็อกอินมาแล้ว ไปนะ go เฮ้ย นักเดินทางไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นคนรับคำขอของฉัน เอ้ย น้องคีลาล่า มาส่งของเหรอลูก ช่วงนี้โคมามิยะเอ็กเพรส เอาจะตั้งจุดให้บริการชั่วคราวเพื่อขยายธุรกิจ อ๋อ ออเดอร์เพิ่มขึ้นเยอะเลยทำไม่ทัน อ๋อ เราก็เลยมาช่วย น่ารัก นี่บริษัทพวกเธอกิจการรุ่งเรืองสินะ ฮิฮิ นี่ไง กลัวพัสดุบางชิ้นส่งไม่ทันเวลา นี่ไง เดี๋ยวให้เรามาช่วยส่ง ได้เลยจ้า จัดมา จะส่งให้ถึงเลย คลิกที่นี่เพื่อดูรางวัลกิจกรรม คลิกตรงนี้นะ แล้วก็คลิกเพื่อเปิดรายการภารกิจ ต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อนเพื่อเอาของขวัญ อันนี้ขอแนะนำว่าให้ไปล็อกอินเข้าเกมแล้วก็ทำประจำวันให้เรียบร้อย ไปทำประจำวันให้เรียบร้อย แล้วก็ ใช้เรซินอย่างน้อย 40 เอ้ย เขาเรียกว่าใช้อะไรวะ พลังงานปะ อย่างน้อย 40 นี่ไง หลังจากเสร็จกิจได้รับพัสดุ นี่ ส่งพัสดุได้มากสุด 6 ครั้ง ก็คือสูงสุดที่ 6 กล่องครับผม คลิกเพื่อเริ่มจัดส่งพัสดุ เดี๋ยวกันนะ รายการภารกิจก่อน นี่ไง เห็นไหม มันจะมีกิจกรรม ล็อกอินเข้าเกนชิน รับรางวัล คำขอ 2 ครั้งต่อวัน ก็คือประจำวันนั่นแหละ แล้วก็ใช้นี่ เรซิน 40 แต้มทุกวัน อันนี้จริงๆทำวันเดียวก็เสร็จครับผม ก็คือแนะนำว่าให้เข้าไปเข้าเกมแล้วก็ไปทำก่อน เนี่ย 3 อันนี้ก่อนเลย ก็ได้ละ3กล่อง อันนี้ก็จะเป็น นี่เข้ากิจกรรมเข้าโซเชียลมีเดีย ก็เดี๋ยวมันกดแล้วไปเลย แล้วก็รับชมวิดีโอตัวอย่างของนัดลาน แล้วก็กิจกรรมแชร์กิจกรรม 1 ครั้ง ทำเลย นี่ไง เนี่ย แค่นี้ ได้ละ แล้วก็รับชมวิดีโอ ครับ แล้วก็แชร์กิจกรรม คัดลอก เรียบร้อย กดรับเลย 6 กล่องครบถ้วน ไปส่งพัสดุกันเถอะหมูเฮา Go โอ้โห ไปไหนก่อนดี เฮ้ย เมืองมอนแน่นอน อ๋อ เลื่อนแผนที่เลือกพื้นที่ต้องการจัดส่ง โอเค แล้วก็ต้องคลิกเลือกผู้รับที่ถูกต้องตามข้อมูลใบสั่งของ ไป พัสดุส่งไปยังเมืองมอน ผู้รับหัวหน้านักเล่นแร่แปรธาตุแห่งกองอัศวินแห่งฟาวเนียส เฮ้ย ซูโคสแน่นอน ก็ว่าไป <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น อาเบโดสิครับ ไป ยี่ ส่งของ ส่งของ ไปพอรวดเร็ว มาแล้วจ้า นี่กำลังวาดรูปอยู่เลยจ้า มีนางมีแบบซะด้วย อาเบโด ไม่ได้เจอกันนานเลย เมื่อไหร่พี่เข้าตู้ครับ <laughs> มาส่งพัสดุ ใครส่งมา อุ๊ย พี่อัลเบโดช่วงนี้หัวหน้ากองจีซื้อของอร่อยๆให้คลีเยอะแยะเลย ของหวานนี่ให้พี่อัลเบโดนะ ถ้าเสร็จงานอย่าลืมมาเล่นกับคีด้วยนะ ว้าว โอ้ น้องส่งขนมมาให้ โอ้โห พี่อัลเบโด น่าเอ็นดู แต่ว่าทำไมต้องลำบากไปส่งอ้อมไปหากิระละที่อยู่อินาซุมะ แล้วก็อ้อมกลับมาเมืองมอนวะ <laughs> ขอบคุณสำหรับน้ำใจของคลี และขอบคุณพวกเธอที่ช่วยมาส่งให้ด้วย แล้วก็รับของ โอเค ขอบคุณครับ ต่อไป เย่ อุ๊ย เอ้ย มีปู่ด้วยเหรอ ไหนดูดิ ผู้รับ กวีชื่อดังแห่งโถงการเกิดใหม่ หวังเชิง ไม่น่าใช่ปู่แล้วล่ะ น่าจะหูเต่า เฮ้ย อย่าส่งของให้ปู่ ไป ถึงแล้วจ้า ไฮไฮ ลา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  เออ ไม่ใช่ผิดเมือง อยากกินปลาต้มว่ะ ไงหูเต่า ว่าไง แนะนำธุรกิจให้ฉันใช่ไหม ไม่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  เออ มาส่งพัสดุครับผม ไอ้กินอาหารหอมๆ ส่งอะไรมา โอ้ หูเต่าช่วงนี้กำลังปรับปรุงวิธีทำ โอ้โห ปลาต้มผัดเผ็ดหรืออะไรเนี่ย โอ้โห วันนี้ทำสำเร็จแล้ว ลองชิมดูสิรสชาติเป็นยังไง กลับมาบอกฉันทีหลังนะว่าเป็นยังไง อ๋อ เซียงหนิงส่งมา นี่ มีน้องโกบ้าด้วย น่ากินที่สุด นี่อยากกินพอดีเลย ก็ได้รับเมนูเรียบร้อย แล้วก็ให้ของขวัญ ขอบคุณครับ สมุดอัพเวล ต่อไป อีนาซุหมา ผู้รับผู้นำมิโกะคนปัจจุบันและนักวางกลยุทธ์ เอ้ย มันจะเป็นใครได้อีกแล้ว เออ มึงดูสิ วังเงือกขนาดนี้ มันคงไม่ใช่จิ้งจอกหรอก นี่ ว่าไงจ๊ะ เป็นไงมั่งทั้งสองคน สบายดีจ้า แต่เธอดูเหนื่อยๆนะ โอ้ งานบนเกาะค่อนข้างยุ่ง พักผ่อนไม่เต็มที่ อ่ะ มาส่งพัสดุจ้า โอ้ ท่านซังกาโนมิยะ ครั้งนี้มาซื้อ potion ที่มอนสตาร์ได้ยินว่า potion ชนิดนี้ช่วยผ่อนคลายได้ดี หวังว่าจะช่วยท่านพักผ่อนได้เต็มที่ อ๋อ ผู้ส่งคือโกโลงับ เอ้ย โกโลงับ ว่าไงโกโลงับ โอ้โห เอ็นดู เอาว่ะ อ๋อ มาซื้อ potion เอ้ย ตั้งแต่ไอกิจกรรมนั้นเปล่าวะ ที่เราขาย potion อะ potion ที่โกโลส่งมานี่เอง เยี่ยมไปเลย แล้วก็ให้ของ อู้ อ่ะซูเมรุเฮ้ย อยากส่งของให้นาฮิดะได้ไหม ฮะ ผู้รับนักวิชาการภาควิชาชีววิทยาชำนาญด้านพฤกษาศาสตร์ ครับ มันจะเป็นใครได้อีกแล้วครับ นี่ไง เพิ่งหลุดเลทได้มาเลย มาไงจ๊ะพี่ตี ไทดาวหรี ตามหาคุณตั้งนาน อ๋อ มาคืนหนังสือ เอาพัสดุมาส่งจ้า เฮ้ย ได้กลิ่นหวานๆด้วย อะไรเอ่ย ว้าว เฮ้ย นี่มาขนม ครั้งก่อน คอนเล่บอกว่าอยากลองของขึ้นชื่อในทะเลทราย ครั้งนี้มาทำธุระในทะเลทราย ถือโอกาสส่งจดหมายพวกนี้ให้เธอด้วย เพราะว่าฉันเป็นคนรักษาคำพูดยังไงล่ะ เฮ้ย ครอบครัวสุขสันต์ อ๋อ ไซโน่มาส่งขนม ให้คอนเล่ น่าเอ็นดู มาจากไซโน่นี่เอง ขอบคุณที่เขาจำได้ จริงปะ คนที่ส่งของให้พี่ติ๊กจะเป็นใครได้อีกวะ <laughs> เป็นครอบครัวสุขสันต์จัด เฮ้ย มาชิมด้วยกันสิ อ้าว ได้จริง อ๋อ เขาคงจะให้มาประมาณ 3-4 จาน ก็เลยให้เราจานหนึ่ง ต่อไปฟอนเทน หาใครดี ผู้รับเทวทูตผู้ไถ่บาปและหัวหน้าพยาบาล ต้องเป็นท่านนายกแน่ก็ว่าไป <laughs> ไม่ใช่ครับ ไป ถึงแล้ว ว่าไงจ๊ะ โอ้โห ซิกวิน ทำอะไรอยู่เบอร์ เฮ้ย เก็บวัตถุดิบสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลผิว ได้เลย ส่งของจ้า เฮ้ย อย่าลืมให้คะแนน5ดาวด้วยนะ ดาวเลย10กะโหลก อุ้ย ก่อนหน้านี้ขอบคุณความช่วยเหลือของคุณซิกวิน ฉันถึงเข้าไปสัมภาษณ์ที่ป้อมปราการเมโลไพได้ เพื่อแสดงความขอบคุณ ฉันตั้งใจเตรียมของหวานที่กำลังฮิตในฟอนเทนช่วงนี้ด้วย หวังว่าคุณจะชอบ ชาลอต โอ้โห มากันลอง หิวเลย เฮ้ย มากันลองนี่ฝีมือนาเวียบอก เฮ้ย ขอบคุณสำหรับความหวังดี โอ้ เดี๋ยวไว้ทำผลิตภัณฑ์ใหม่เสร็จจะส่งให้อีก เอ้ย มาชิมมาการองด้วยกันสิ ได้ก็ได้มาการอง น่ารักที่สุด ไป เมืองล่าสุดครับผม นัดลานไปไหนดี ผู้นำทางมือเก๋าแห่งเผ่า ฮะ แห่งเผ่าเหล่าวาดี แหม มันจะเป็นใครได้อีกล่ะ ไม่ใช่คนนี้หรอก เขายังไม่มา <laughs> ไป น้องฉลาม วิ่งนะวิ่งนะเฮมทารุอ่ะออฟเธอวิ่ง ถึงแล้ว ว่าไงจ๊ะ มูลนีมาส่งพัสดุจ้า วาย ช่วยเผ่าปงพิดาศึกษาส่งของไม่ใช่ครับคนละเจ้ากัน เฮ้ย ใครจะส่งของให้น้องวะเนี่ย อาจจะเป็นคาชิน่าหรือเปล่านะ นี่คำขอจากเจ้าอื่นครับผม ใครส่งอะไรมา นั่นไงกูว่าแล้วคาชิน่าจริงด้วย นี่มูลนี่รีบมาดูอัญมณีฉันเพิ่งค้นพบสิสวยมากเลยใช่ไหม อันนี้ฉันให้เธอก่อนไว้ฉันขุดเจออัญมณีสวยๆได้มากกว่านี้ค่อยกลับไปหาเธอนะ จริงน้องมันเริ่มไม่เหมือนมนุษย์เข้าไปทุกที <laughs> คุณนึกภาพเหมือนน้องกำลังคุยอะขุดดิน โอ๊ย ไม่อยากคิด นี่ไว้คาชิน่ากลับมาค่อยไปหาเธอ แล้วก็รับของขวัญใช่ไหม แล้วก็แวะมารับอุปกรณ์ได้นะ อ๋อ ให้เจ้านี่มาเลย เรียบร้อย ส่งครบเลย กลับมาแล้วจ้า ส่งเสร็จแล้ว ระหว่างทางจะเป็นคนถือพัสดุเองแหละ <laughs> ปลอดภัยหายห่วงนะ เอ้ย ฉันมีตลอดทางก็เหนื่อยเหมือนกันนะเฟ้ย ลำบากพวกเธอแล้ว อะ ทำไมพัสดุอีกชิ้นหนึ่งล่ะ ชื่อผู้รับเหมือนจะเขียนว่าเป็นพวกเธอ อุ๊ย ใครส่งอะไรมา ให้พวกเราเบอร์รีบเปิดกันเถอะ อุ้ย อะไรเอ่ย ว้าว เฮ้ย อันนี้ของอาเบโดเหรอ อ๋อ ขอบคุณช่วยฉันทำการวิจัยมากมาย หวังว่าของขวัญชิ้นนี้สามารถถ่ายทอดความรู้สึกของฉันได้ โลกนี้มีปริศนามากมายไม่ได้ไขสำรวจต่อไปด้วยกันเถอะ ว้าว นี่ไงสูตรอาหาร แล้วก็ไพรโมเจม 40 ครับผม เยี่ยมไปเลย อ๋อ กดแชร์ มันจะได้ โอเค แล้วสลับการ์ดคืออะไร อ๋อ โอ้โห อ๋อ มีของทุกคนเลยเหรอ อันนี้จากหูเต่า สูตรขนมผสมผสานความคิดอันแปลกประหลาดของหัวหน้าโถงคนนี้ อ๋อ มอบให้เธอเป็นของขวัญ อย่าลืมดื่มชาแต่งบทกวีกับฉันบ่อยๆ อ๋อ ก็คือเราอยากได้การ์ดเวอร์ชั่นใครก็ได้ว่างั้นเถอะ เอ้ย นี่ของโคโคมิ โอ้ ชวนประชนภัยโลกใต้น้ำด้วย แต่ว่า มันดำน้ำได้ฟอนเทนนะพี่ โคโคมิ อินาซุมะมันดำน้ำบ่ได้ เออ นี่พี่ติ๊ก โอ้ย น่ารัก เอ้ย ซิกวิน นี่สูตรขนมเตรียมมาเป็นพิเศษ ใช้วัตถุดิบมีคุณค่าทางโภชนาการไปด้วย มันก็พัฒนาจากไอเนื้อมะม่วงนั้นขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ ได้เลย อันนี้บัวละหนี สวัสดีสุดยอดผู้กล้าแห่งนักลาน นี่ไง ของขวัญทำเองกับมือต้องมีความหมายมากกว่า เก็บให้ดีๆนะ ได้เลย บอกเลยต่อให้เน่ากูก็จะไม่กิน <laughs> น่ารักทุกคนเลย ใช่ อู้ เฮ้ย วอลเปเปอร์ อ๋อ ที่มันเป็นรูปนี้ก็คือ อ๋อ ทุกคนที่เราส่งพัสดุให้ อ๋อ เขามาทำขนมด้วยกัน อุ้ย น่ารัก น่ารักที่สุด อ๋อ คลิกที่นี้เพื่อดูวอลเปเปอร์ที่บันทึกไว้ แล้วก็ดูการ์ด นี่ดูย้อนหลังได้ และอันนี้ถ้าใครอยากบันทึก ก็สามารถมากดย้อนหลังได้ตรงนี้นะคะผม เนี่ย หูเต่าเกือบใส่พริกให้แล้วอ่ะ ไม่นะ <laughs> น่ารัก กับอุ๊บกับริก มีแค่นี้แหละ ไม่มีแล้ว น่าจะครบหมดแล้วล่ะ ก็ได้สูตรอาหาร แล้วก็ได้ 40 เจมเรียบร้อยครับผม ใคร เอ้ย มันทำแป๊บเดียวเองทุกคน แค่เข้าเกมก็คือเราปกติต้องเข้าไปทำประจำวันใช่ปะ แล้วก็เข้าไปเสร็จ ไปใช้เรซินอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ออกมา แล้วก็มาเข้าเว็บ อันนี้ต่อ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมเนอะ โอเคนะ งั้นวันนี้ก็แค่นี้ครับผม ไว้มีอะไรน่าสนใจจะมาแชร์ให้กันใหม่นะคะผม วันนี้บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์ตัวน้อยๆด้วยนะจ๊ะ นะ ไม่ขออะไรมากหรอก นะ ก็ขอแค่ไลค์กับ sub มากกว่านี้ก็ลั่นกลางจอให้หน่อย <laughs> อันนี้คือไม่ขอมากแล้วใช่ไหม <laughs> โอเค โอเค ไว้เจอกันจ้า บ๊ายบาย